รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AmarintV
มาทางนี้มาทางนี้ เห็นบ่นว่าปวดหลังปวดข้อปวดคอปวดเอวก็เลยจะพามาหาหมอหน่อยวันนี้
อ๋อ นี่พาเดินมาตั้งไกลจะพามาหาหมอ
อืม
แล้วเรื่องอะไรหมอมาอยู่แถวนี้
นี่ไงนี่ไงหมออยู่ตรงนี้นี่มาตรงนี้สิมาตรงนี้นี่หมอตรง
นี่นะร้านหมอนะ
ร้านหมอก็มาหาหมออีกทางนึงไง
ทางไหนอะ
คิดว่าทางนี้ก็อาจจะมีการช่วยได้บ้างลองดูลองดู
ลองดูเหรอ
ลองดู
อ่า
มาเจอเจ้าของร้านแล้วหมอบีสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัส
อ๋
ะนี่คือหมอบี
ดีครับ
อ
นี่ไง
คุณหมอบีนี่เองจริงๆเราก็พอแอบจะรู้จักอยู่บ้าง
ใช่
ก็
เหมือนกันนะคะ
ค่ะทูตสื่อวิญญาณไหม
ทูตสื่อวิญญาณ
หรือบางคนเขาก็เรียกหมอผีเลยเนาะใช่ไหมคะ
ก็เขาว่าอย่างนั้นครับ
คนไทยอ่ะจะเรียกว่าหมอผีแล้วถ้า
อ่า
ค่ะ
เห็นสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นน่ะ
ใช่
นะคะแต่ตอนนี้เรามาพูดถึงร้านก่อน
เรามาพูดถึงร้านนาถะ
ครับ อืม
อันนี้เป็นร้านคาเฟ่ด้วยไหมคะเป็น coffee shop คาเฟ่
ครับ เป็น community cafe เป็นของหลวงพ่อลงกฎวัดพระบาทน้ำพุครับ
ท่านเป็นผู้ลงทุน
เราทำให้ให้ท่านแล้วกันถวายท่านอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อคุณเป็นคนทำถวายเงินทั้งหมดให้กับท่าน
ครับ
รายได้ทั้งหมดจากการขายของหรือใดๆทั้งหมดเนี่ยนะคะพอหักค่าใช้จ่ายแล้วเราก็จะมอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุเลย
ครับ ก็คือกำไรทั้งหมดถวายหลวงพ่อหมดเลย
โอ้อนุโมทนาสาธุด้วย
อือฮึ อนุโมทนาสาธุ
มีอะไรบ้างคะสินค้า
ก็เรียกว่ามีอุปโภคบริโภคพยายามก็เดี๋ยวก็คงมีเรื่อยๆก็มีพวกสบู่ครับนี่ก็นี่ก็เป็นครีมทาตัวอ่ามีสบู่เหลวมีแชมพู
ค่ะ โลชั่น สบู่อาบน้ำแชมพูครีมครีมนวดแล้วก็มีสังฆทานมีเป็นเซต
มีครีมนวด ก็เป็นชุดสังฆทานมีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่กลิ่นท่านก็เลือกเอง
โอ้
อืม
เขาท่านเรียกว่าเป็นกลิ่นบุญคือชื่อร้านแล้วก็โลโก้เนี่ยหลวงพ่อเป็นคนคิดออกแบบเองหมดเลย
ดีจังเลย โอ้
ครับเพราะมาจากชื่อท่าน
ดีจัง ค่ะน้ำหอม
นามของท่านก็คือพระราชวิสุทธิประชานาถ
ค่ะ
นาถแปลว่าผู้เป็นที่พึ่ง
ก็คือทุกคนที่มาที่นี่ก็สามารถมา
มาอุดหนุนและทำบุญ
อุดหนุนได้แล้วก็เหมือนกับทำบุญไปด้วยนะคะตอนนี้ร้านเราอยู่ตรงไหนนะคะประชาชื่น
ใช่ ค่ะ
ประชาชื่นครับอยู่ตรงซอยเดียวกับสนประชาชื่นเลย
ค่ะ ซอยเดียวกันกับสนประชาชื่นเพราะฉะนั้นใครอยากจะแวะมาก็มาได้แต่เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับหมอบียาวๆ
ค่ะ
ครับผม
มีเวลาให้เราสักแปดชั่วโมงไหมคะว้ายได้ด้วย
ได้ครับ
พี่อะเคยเห็นว่าคุณหมอบีเนี่ยมีสะสมของหรือมีพิพิธภัณฑ์อะไรอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะชมนะ
ครับ ได้ครับ
เรามีสิทธิ์ที่จะได้ชมไหม
เชิญครับแต่ว่าเอากลับบ้านไปด้วยก็ได้ครับ
พี่มีอะไรอยู่ อยู่แถวนี้ด้วยไหมอ่ะพี่มีไหมอ่ะ
เอาเขาก็ให้เขากลับบ้านด้วยนะ
มา
ไม่กลับบ้านไม่เอาสิแต่แต่เขามีสิ่งที่ลี้ลับอยู่กับเขาป่ะ
ไม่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 เอาไม่เอาสิ
ก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่ครับแล้วแต่เจอไม่เจอแล้วกันครับ
เออ
อุ้ย เราเราเราขอไปชมได้
เดี๋ยวก่อนแต่พี่
ครับ
ใช่ไหมคะไม่เป็นไรเรามีหมอบีอยู่เราไม่กลัว
หมอบีช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้ด้วยเอาแล้วไงเอาคุณนำไปเลยค่ะ
แล้วแต่บุญแต่บาป
ครับเดี๋ยวช่วยดึงดูด
ว้ายตายแล้ว นี่เป็นห้องแรก
ค่ะ
ห้องแรกจริงๆเป็นห้องจัดกิจกรรมครับก็จะเป็นส่วนคาเฟ่อยู่แต่ว่าก็จะมีของนู่นนี่นั่นอย่างคิดว่าดูไม่น่าใช่ก็ก็ใช่นะ
ค่ะ ใช่ใช่อะไรฮะ
ก็ใช่
คือคือไม่ได้บอกว่ามีอะไรนะแต่หมายถึงว่าคนเขารู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เขามีอยู่
ค่ะ แล้วเขาก็เลยมาให้หมอเพราะว่าอยู่กับหมอแล้วคิดว่าทุกอย่างจะโอเค
ครับ ประมาณนั้นครับ
อืม
และสิ่งนี้หมอบีเห็นไหม
ไม่มันไม่ได้มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรอ่ะก็แปลว่าจิตอ่ะบางทีจิตสั่ง
จิตสั่งเองเออ
อืมไม่รู้แหละแต่ว่าเขาไม่สบายใจไง
เขาก็เลยเอามายกให้หม
อ่า
ใช่
อบี
อ่า
คือถ้าจะเอาคืนก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือเหมือนรับฝากรับฝากได้
อ่าฮะอ่าฮะคืออย่างนี้เราดูหนังกันมาเยอะนะไทยก็มีลูกกอกมีอะไรต่างๆหรือว่าเออหนังฝรั่งก็ตามตุ๊กตาผีลูกพี่ชอบดูอ่ะพี่ยังกลัวเลยอ่ะ
อืมอืม ครับ มีหมดเลยครับ
จริงเออ
ทั้งๆที่เป็นนักแสดงแล้วรู้ว่านั่นคือการแสดงทั้งหมด
ค่ะ
แต่มันมีจริงไหม
คือถามว่าการยึดติดกับสิ่งของเหล่านี้มีไหมมีมีความผูกพันยึดว่าเป็นของเราแต่ถามว่าสิ่งนั้นมีแบบผีวิญญาณมาอยู่ในนั้นไหมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
โอเคเข้าใจงั้นก็น่าจะเป็นแค่เรื่องของจิตเราเท่านั้นเองที่ไปแบบยึดแล้วบางทีเราจินตนาการต่อเนื่องไปอย่าง
จิตอ่อนอะ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่มันก็จะมีของบางอย่างที่ถูกเหมือนกับเขาเรียกว่าทำไสยศาสตร์ป่ะ
นี้ไหมคะ
เออ
จริงไหมอันนี้จริงไหม
อันนั้นอีกเรื่องนึงก็ถามว่ามีการกระทำจริงไหมจริงแต่ว่า
สมัย
หรอ
มีผล
ก่อนนะมีเนาะ
สมัยนี้ก็มีครับสมัยนี้ก็เยอะ
สมัยนี้ก็มีเธอ
สมัยนี้ยังมีทำของอยู่อีกเหรอ
มีเยอะแยะครับ
โอเค
ยังไงคะ
อันนี้คือพิพิธภัณฑ์ของหมอบีเป็นของสะสมที่ถ้าพี่บอกว่าสมัยก่อนถ้าพี่ไปเจอพี่กลัวหมดเลยนะ
ครับก็นี่จะเป็น
อันนี้ของสะสมของตัวเอง
แล้วก็มีพระด้วย ใช่ครับคือคือที่เหลือก็จะเป็นของที่เนี่ยเขาฝากไว้
ค่ะ
อ๋อ อาทิเช่นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เออ
เอาเอา hardcore ขนาดไหน
โอ้โหเอาเอาเบอร์สิบเลยเอาเบอร์สิบเลยค่ะ
เอา hardcore เลยเอา hardcore เลยเต็มสิบเลย เอาให้มันเลย
มันเคสจริงๆที่เราไปมา
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องราวการแบบทำคุณไสย
คือ
คือสมัยก่อนเขาทำกันไง แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะ
สมัยนี้เขาก็บอกว่ามี
ทำได้
อืม คือ
คือสมัยก่อนเขาทำกันไง แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะ
สมัยนี้เขาก็บอกว่ามี
ทำได้
อืม
ไม่แล้วทำไมคุณ
อาจารย์อาจารย์เอามาจากตรงไหน
ไม่แล้วทำไมคุณใส่ต้องทำให้ไม่สวยน่ากลัวอะไรอย่างงี้ด้วยทำให้สวยๆไม่ได้หรอฉันทำให้ก็ได้นะ
อันนี้ก็เป็น เคสหนึ่งที่แบบว่ามันดูแบบเรารู้สึกว่ามันน่ารันทดมากมากกว่านั้นคือเรามีบันทึกเป็นหลักฐานด้วย
หมายถึงว่าเราบันทึกหรือว่า
อ๋อการเขียนภาษานั้นเหรอ
ไม่ไม่ น้องคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาบันทึกไว้ว่าเขาโดนกระทำอะไรยังไงบ้าง
อ๋อฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ถูกขังไว้ในบ้านแล้วก็คับแค้นใจมากไม่รู้จะทำยังไง้ดี
โอ อะแล้วไปเจอตัวนี้ได้ยังไงถ้าเกิดเขาสิ
ก็แขวนอยู่เลยครับแล้วเขาก็เลยทำ
คือน้องเขาทำตัวนี้ของเป็นแทนตัวแทนตัวเขาเองเธอเถอะมา
ใช่ เขาก็ทำไสยศาสตร์ <laughs> แบบสาปแช่งไงสาปแช่งแบบ
อ่าฮะ อ๋อ
คือน้องคนนี้เหรอทำ
คนที่ทำ ใช่ครับ
เขาทำแล้วสาปแช่งไงแบบว่าเขาทรมานเขาโดนทรมาน
เขาบันทึกไว้เลยว่าเขาโดนอะไรบ้าง มีหลายอย่างมากเลยมีอันนี้แล้วก็มีเทียนทำพิธีมีแบบ น้ำเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แล้วหมอบีรู้ได้ยังไงว่าจะต้องไปไปไปช่วยเขาคะ
เขาเรียกไปช่วย
อ๋อเขาเรียกไปช่วย
อ่าหมายถึงว่าคนที่มีชีวิตอยู่นะเขาบอกว่ามันมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย
คนที่บ้านน่ะเหรอ อ๋อมีเสียงตุกตักหรือมีอะไรอย่างนั้น
ขอให้ไปช่วยให้หน่อย อะไรอย่างนั้นก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยครับสารพัด
อ่ะแล้วทำไมพอเขามาที่นี่แล้วเขาอยู่สุขสบายกับหมอบีอ่ะพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
เนี่ยอย่าง
ทำไมอ่ะเราต้องคอยสวดมนต์ให้เขาเหรอหรืออะไรอ่ะ
น้ำมันพราย
จริงๆด้วยเหรอเหมือนซีอิ๊วดำเลยอ่ะ
สมัยก่อนนะเหรอ
โอ้มันมีแบบ
คือไปแต้มใครใครรักใครหลงอะไรงั้นป่ะ
มีหลายเวอร์ชันมากเลยครับลองซะหน่อยไหม
ไม่ไม่มันมีแบบไปแต้มใครแล้วมีรักใครหลงไหมอ่ะ
ไม่ไม่พี่กลัวคนมาหลงรักพี่
อันนี้เป็นเคสที่ก็น่ารันทดเหมือนกันก็เป็นเราไปสถานที่หนึ่งเหมือนกันแล้วที่เนี่ยในสมัยโบราณโบราณประมาณแบบเกือบร้อยปีหกเจ็ดสิบปีที่แล้วอ่ะเคยเป็นซ่องมาก่อน
ค่ะ
อ๋อ
เป็นอ่า
ใช่แล้วเขาก็แบบเก็บกักคนเอาไว้เอายี่สิบ
ค่ะ
อ๋อ
สามสิบคนไปยัดในห้องเล็กๆอ่ะ
อืม
แล้วคนในนั้นก็อาจจะมีความโกรธความเกลียดความอยากเสน่หา
นะ
แค้นอ่า
อยากอะไรเงี้ยก็จะมีของพวกนี้วางไว้เต็มไปหมดเลยก็เขียนไว้
เออ ไม่แล้วบางทีเขาอาจจะทำอาชีพโดยที่เขาเอามาเลี้ยงครอบครัวแล้วเขาไม่อยากทำแล้ว
ใช่ครับถูกขังเอาไว้
ผู้ชายที่มาอาจจะโดนอาจจะทำร้ายเขาหรืออะไรต่างๆนะ
และเออ
อืม
ความคับแค้นหรือความอะไรมันก็อาจจะอยู่ในสิ่งเหล่านี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วหมอบีไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ก็เหมือนก็ไปเอาไปปลดปล่อยเขาไปให้เขาแบบไม่
ซึ่งเป็นวิญญาณ
แล้วแล้วให้เขาไปเกิดเหรอคะ
ประมาณนั้นนะครับไม่ให้เขาไปโกรธเกลียดเครียดแค้นอะไร
ไม่ให้เขาต้องต้องอยู่กับที่เนาะให้เขาได้
อ๋ออ๋ออ๋อให้เขา อืมสบายใจหน่อย
ครับก็ให้
และมาอยู่ที่นี่ได้มีมีมีเรื่องราวอะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้นไหมล่ะ
เราต้อง อืม
ก็มีบ้างน้องๆบางทีที่อยู่ที่นี่หรือว่าตอนเรโนเวทร้านเงี้ยเขาเขาก็บอกว่ามีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องที่อยู่ตรงนู้นข้างบนเนี่ยน้องโบโซ่
คะพอเรา ค่ะ
อืม
ตุ๊กตาเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นหนึ่งในเคสเหมือนกันที่คนที่นี่จะรู้สึกว่ามันมีอะไรตลอดเราเคยเอาน้องอะอยู่ในในตู้
ค่ะ
ในตู้แล้วก็หน้าน้องอะด้วยความที่หัวมันหลุดเนาะ
อุ้ย
หน้าน้องก็จะหันมาทางทางพระ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็รู้แบบเราก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมพอวันหนึ่งเนี่ยหันอีกหน้าหนึ่ง
อ๋อ
อืมเราก็เลยแบบว่าคุยกันว่าแบบเดี๋ยวมาลองดูซิว่าจริงหรือเปล่าไม่จริงหรอก
อืม
ก็จับหัวน้องเนี่ยหันมาทางพระอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็วันรุ่งขึ้นอ่ะหันออก
คือไม่รู้ไงว่าพระภาษาบาลี
พูดกันไม่เข้าใจคนละภาษา
ต้องสวดเป็นภาษาอังกฤษนะ
เขาก็อาจจะแบบไม่อยากฟังเลยก็เลยหันอย่างเงี้ยใช่ไหมสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับดีใจ
โอ้โห ดีใจได้เจออาหมูอีกแล้ว
ดีใจเหมือนกันดีใจมากๆเลย
เชื่อไหม อืม
ต้องเรียกพี่มะ
จริงๆอ่ะต้องเรียกอาด้วยซ้ำเพราะว่า แม่เราเนี่ยเล่นกับอาหมูหรือพี่หมูตอนนี้ขอเรียกพี่ก็ได้อะนะ
ค่ะ หมู อ่าแต่จริงๆต้องอ่ะเออ
ตั้งแต่ชั้นตัวเล็กเท่านี้ไปช่องสามแล้วก็เป็นพระเอกของช่องสามเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเอางี้ดีกว่า
อ่า ให้รู้ซะบ้าง
ให้รู้ซะบ้างว่ารุ่นแรกเนี่ยคือรุ่นนี้
แล้วเจออาหมูแต่ละทีที่เล่นละครตั้งแต่สมัยนั้นจนสมัยนี้หน้าไม่เปลี่ยนอันนี้อันนี้คิดว่าไม่ปกตินะคะ
ปัญญาเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่มีบังอาจค่ะไม่บังอาจ
อะไรนะเขาว่าอะไรนะ
ปัญญาเหรอคะ
หูตึงไงเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เออคือหน้าแบบตึงแล้วก็ใสแล้วก็แล้วรูปร่างดูแลตัวเองดีดี
และ และหุ่นด้วยอ่ะคือทุกอย่างอ่ะสมวัยอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
อาจจะอ่อนกว่าวัยหน่อยด้วยซ้ำ
อ่าเพราะจริงๆไม่มีใครทราบว่าจริงๆอายุเท่าไหร่อ่ะ
ครับ แก่แล้วอายุเนี่ยหกสิบหกปีก็รับเบี้ยคนชรามาหกปีแล้วอะ
โอ้ my
โอ้แต่อย่าเรียกว่า ว่าแก่เลยอย่าเรียกว่าแก่เลยมันมันเรียกไม่ได้ว่าเป็นคนแก่
อส ไม่เออใช้คำนี้ไม่ได้ถึงแม้ว่าตัวเลขหกสิบขึ้นจะเรียกว่าเป็นคน่แก่นะแต่ว่าอาหมูไม่ได้
เออ ใช ใช่ ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นคนแก่ใช่ใช่
ไม่ยอมรับ
คือผิวหน้าหมูวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเคยเกือบจะเป็นอากงมาก่อน มันทั้งหมองคล้ำแล้วก็โทรมมากเลย ผิวมันก็แห้งด้วย พอผิวแห้งเนี่ยริ้วรอยมันก็เกิดจะมาตามหน้าผากก่อน แล้วก็ตีนกามาเป็นเส้นยับยับเลย ใต้ตานี่มาเป็นเบ้าเลย ส่วนร่องแก้มนี่มาในสภาพเป็นจีบมาก่อน แล้วก็ร่องแก้มก็พาดยาวมาถึงคางเลยอ่ะพูดง่ายๆคือมีสองทางเลือก ตอนนั้นคิดว่าแก่แล้วแก่เลยดีกว่า แต่ต้องแลกนะแลกด้วยการหน้ามันก็จะค่อยๆโทรมแต่ หรือว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างนะ
อืม
มันถึงจะดีขึ้นจุดเปลี่ยนอยู่ที่ลูกสาวและภรรยาเนี่ย
อืม
ลูกเชียร์เมียสั่งมา
อ่า
และนี่คือเซรั่มไตรราจีน่าช่วงแรกที่ใช้นะครับก็ทาก่อนนอนนะครับตื่นมาตอนเช้ารู้สึกได้เลยว่าหน้าเรานุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้นต้องบอกว่านี่คือจุดเด่นของเซรั่มตัวนี้เลยที่ประทับใจก็เลยใช้อย่างต่อเนื่องจนผ่านไปสักระยะหนึ่งก็ยิ่งค้นพบอีกว่าเซรั่มตัวนี้มันตอบสนองต่อผิวดีมากๆเลย
โดนสองเด้ง ค่ะ
นะครับไม่ว่าริ้วรอยนะครับไม่ว่าผิวหน้าที่แห้งกร้านริ้วรอยยับย่นบริเวณหน้าผากตีนกาใต้ตาหรือว่าร่องแก้มใดๆที่เคยยับเคยย่น มันค่อยๆแลดูเบาค่อยๆแลดูจางลงด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าใครจะว่ายังไงอาหมูก็พอใจมากแล้วนะครับและคุณผู้ชมก็สามารถใส่ใจดูแลผิวหน้าตอนนี้ยังทันเชื่อผมด้วยโปรวันนี้ซื้อหนึ่งแถมไปเลยอีกห้าและไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าจะไปรอรายการอื่นเพราะว่าวันนี้อาหมูขอมาให้เฉพาะรายการ
ค่ะ อืม
The Queen วันนี้วันเดียวเท่านั้น
อืม
ส่วนเรื่องเงินสบายๆครับมีตอนไหนเข้ามาจ่ายตอนนั้นแต่ว่าต้องจองก่อนโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือไลน์แอดไตรจีน่านะครับวันนี้ได้ไตรจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่และยังได้เซรั่มขนาดพกพาอีกหนึ่งได้สเปรย์แอลกอฮอล์ได้กันแดดและยังได้โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิววันนี้เราเปิดให้สามร้อยสายทั้งหมดนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับใช้ได้นานถึงสามเดือนหายเป็นวันวันละไม่ถึงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับ
นะอ่ะรีบโทรกันเข้ามานะคะคุ้มสุดๆเลย
แต่จะบอกว่าเออ
ฮะ
สามร้อยสายไม่พอนะคะคนเขาชอบมากโปรนี้มันน่าสนใจจริงๆเลยค่ะมัน
ใช
ใกล้จะเต็
เร้าใจมาก
่
มโอ้โหปกติแถมเยอะแบบนี้เพิ่มสายไม่ได้นะครับอ่ะแต่ว่านานๆมาทีอาหมูก็ต้องขอแอบเพิ่มสายให้กันละกันนะครับ
ค่ะ
อ่า
ขอมาก็เพิ่มให้อีกสองร้อยสายนะครับเพราะโปรนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับคุ้มอภิมหาคุ้มเลยโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือไลน์แอดไตรจีน่านะครับวันนี้ได้ไตรจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่และยังได้เซรั่มขนาดพกพาอีกหนึ่งได้สเปรย์แอลกอฮอล์ได้
อ่า
กันแดด และยังได้โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิว ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ใช้ได้นานถึง สาม เดือนหายเป็นวันวันละไม่ถึง สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ นอกจากผมแล้วนะครับ คุณนีโน่ คุณเจนนิเฟอร์คิม คุณปาน ธนพร คุณปุ้ยพิมลวันเชฟป้อม คุณแซมยุรนันท์นะครับ ทุกคนเนี่ยใช้จริงนะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีมากๆเลย ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายนะครับ รีบโทรจองสิทธิ์นี้ให้ทันครับที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ
อืม
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะคะสำหรับโปรนี้โอ้โห่
ใช หมอบีเจอสิ่งเร้นลับมาเยอะแล้วเนี่ยเคยเจอคนบ้าแบบนี้บ้างไหมคะ
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า
รู้จักพวกพี่ไหม
รู้จักพี่สองคนหรือเปล่าก่อน
ทันไหมอ่ะ
เป็นแฟนละคร
พี่เล่นเรื่องอะไร
เพื่อเธอ
อ้าวจริงด้วยอ่ะ
นางไม่โกหกอ่ะดีใจ คนนั้นเล่นอะไรฮะ
ปริศนาอย่างเงี้ย
อ่า
อุ้ยแสดงว่าทันดู
ยามเมื่อลมพัดหวน
ว้ายหมอบีดูละครด้วยเป็นคนที่เรียนอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอคะ
เรียนแค่ช่วงเดียวครับช่วงตั้งแต่จบปริญญาตรีแล้วไป
พวกเราควรจะเรียกน้องว่าอะไรดีหมอบี
อ่ะเรียกน้องก็ได้ครับ
น้องบีน่ารัก
น้องบี อ่าเพราะหมอผีดูเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
อืม
ดูเหมือนเหมือนต้องมี
ดูปรับต้องปรับ
มีมีเนี่ยไอโบน
ฉันว่าเธอดูหนังเยอะแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ขอช่วยเล่าประวัติคร่าวๆตั้งแต่เริ่มเข้าวงการเห็น
เอาตั้งแต่ต้นสิ
วงการ
ผีอ่ะ
พอไปต่างประเทศแล้วเราก็แบบคุยกับเพื่อนแล้วก็บอกเฮ้ยมันหากินได้ว่ะอย่างเงี้ยคือตอนนั้นนะคิดว่าจริงก็ตามไม่จริงก็ตามหลอกได้หมด
ค่ะ อ๋อณตอนนั้นเราก็คิดว่ามาหลอกก่อนแล้วก็ได้เงินนี่
ใช่ ก็ถือว่าเป็นอาชีพก็ได้เราก็ได้ได้เงินได้อะไรจากช่วงนั้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นสิ่งที่คนต่างชาติเขาจะรู้จักเรา
แต่แปลว่ามันก็ต้องมีอะไรที่เป็นไปได้และเป็นจริง
ครับ
และแก้ได้เหมือนกันเขาถึงเชื่อเราอะสิ
ครับ ครับสมมุติมาสิบเคสอะ
ค่ะ
สมมุติว่าจริงห้าเคสเราก็แก้ได้ไงไอ้ที่มันไม่จริงห้าเคสเราก็ยังแก้ได้อยู่ดีใช่เพราะบางทีมันไม่ได้แก้ที่เรื่องที่มองไม่เห็นนะมันคือแก้ที่คนเนี่ยแหละ
ก็มีเหมือนกันเออ
จิตไง
จิตคนแหละ
หลักๆมันเรื่องที่คน
ใช่ไหม
เออและเราพลิกตัวเองกลับมาที่จะไม่หลอกคนเมื่อไหร่ตอนไหน
ผมไม่ได้มีแบบจุดอะไรขนาดนั้นนะเราแค่ค่อยๆรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปเนี่ย มันมีประโยชน์หรอวะไม่เห็นจะแบบมีความสุขอะไรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มองกลับมาว่าโอ้โหดูดูพ่อดูแม่เราอย่างเงี้ยดูคนในชาติบ้านเมืองเราอย่างเงี้ยคิดว่าเออจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งมาทำให้ประเทศเราให้อะไรเรามันดีขึ้นได้บ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ก็ก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาชีพหลักของน้องบีคืออะไรคะ
ถ้าพูดถึงสิ่งที่ได้เงินแล้วกันเนาะสิ่งที่ได้เงินก็คือเนี่ยไปรับเคสตามต่างประเทศครับเริ่มมีแล้ว
อ่า ไปรับเคสต่างประเทศหมายความว่าไปทำอะไรบ้างคะ
เออเขาเขาให้ทำอะไร
มันก็ต้องเกิดจากว่าเขามีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาหาคำตอบไม่ได้เขาอาจจะมองเป็นเรื่องผีอาจจะเป็นเรื่องโดนทำของเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เขาก็จะติดต่อมา
ใช่
อ่าสมมติสมมติที่ต่างไปสิงคโปร์
อ่าเนี่ยจะกำลังจะไปอ่ะไม่กี่วัน
อ๋อเหรอนี่ไม่ไม่ควรจะไป
ครับ
ตายแล้วเธอเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ฉันไม่เห็นฉันเดา
อ๋อเหรอ
<laughs> ฉันเดาล้วนๆเลยที่ต่างว่าใกล้ๆบ้าน
ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะ มีเอเจนต์แบบเหมือนเป็นตัวกลางที่ติดต่อกับเราเขาก็ได้คงจะได้เปอร์เซ็นต์บ้างอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งอันที่เราจะได้รายได้แหละ
ครับ
แล้วไปเนี่ยไปถึงปุ๊บเราต้องไปทำอะไรบ้าง
บางที่ก็ฮวงจุ้ยอย่างเงี้ย
ใช่ทุกที่เขาจะต้องเนาะ
เออแล้วเขาเขาจะดูว่าจะแก้ยังไงดี
ตึกนู้นกำลัง
อ๋อ
เอียงองศามาทิ่มมาที่เราพอดี
ประมาณนั้นประมาณเขาก็ไม่สบายใจไงรู้สึกว่าไม่ได้เราจะป้องกันยังไงจะทำคืนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ อ๋อ
เราก็ต้องทำลม
เราจะต้องมีม่านฟ้าเป็นไหม
บัง บังอะไรอย่างนี้
ปุ๊บอย่างนี้ซึ่ง
อันนี้ดูหนังมากจริง ครับ
แปลว่าน้องบีเองก็รับดูฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วเวลาที่หมอบีสื่อสารนี่สื่อสารกับอะไรคะ
เออ
ต้องบอกว่าผีในความเข้าใจที่คนบอกว่า
อ่าฮะ
ฉันตายแล้วฉันเป็นวิญญาณล่องลอยล่องลอยอย่างเงี้ยเอออันนี้ไม่ใช่ละแต่บอกว่าผีคือหมายถึงว่าจิตใจเราที่มันยึดติดกับอะไรบางอย่างคือยึดติดกับขันธ์ห้า
อ่าฮะ
ค่ะ
เช่นสัญญาจำได้ว่านี่คือสามีฉันฉันรักมากฉันหวงมากเงี้ยมันก็มีความยึดติดเนาะของมี
ค่ะ
อันนี้คือคนเป็นๆใช่ไหมไม่ได้หมายถึงคนตายใช่ไหม
ค่า คนเป็นก็เป็นแบบนี้พอลาตายไปถ้าเขามีเรื่องที่ยึดติดมากอะใจเขาจะยึดไง
ที่ค้างอ่ะ
จะไม่ยอมทิ้งไปไหน
ไม่ปล่อย
แค้นมากคนนี้ทำให้ฉันเสียสิ่งที่เป็นที่รักไปอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ใช่ไหม
อ่า
แค่นั้นที่เรากำลังสื่อสารนี่คือสื่อสารการยึดติดจริงๆแล้วหลักๆปัญหาคือคนเป็นถูกไหม
คน
ค่ะ
เราจะปลดปล่อยความรู้สึกเขายังไง
เป็น อ๋อแค้นโกรธต่างๆอะไรอย่างนี้
ถ้างั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องของหลักจิตวิทยาเบาๆเหมือนกันเนาะ
จิตวิทยา
ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่
อืม
เรารู้ว่าคนนี้ทำดีมาทั้งชีวิต
ค่ะ
มีจิตใจผ่องใส
อืมทำบุญอ่า
ทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดแต่เรื่องดีๆเวลาจะตายให้เขาคิดเรื่องชั่วๆเขาก็คิดไม่ออกถูกไหม
อืม
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นใจเขาก็จะไปแต่ที่ดีๆก็จบ
โอ้ยนั่นแม่พี่ไปดีแน่ๆเลย
อืมอืมอืมสบายใจ
สบายใจอ่ะ
นี่เรื่องธรรมชาติมากแล้วคนที่เสียชีวิตแบบปกติเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคหรือเป็นอุบัติเหตุแล้วรู้ตัวก็คือรู้ตัวว่าฉันจะไปแล้วไม่มีใครในโลกนี้มีสิทธิ์ที่จะอยู่ต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
อืม
เพราะว่าขันธ์ทั้งห้าก็แตกแยกออกไปโดยธรรมชาติร่างกายเราก็เห็นเป็นศพเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งกับโลก
ค่ะ
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไปจากกันเพราะฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์จะอยู่ต่อแปลว่าเขาไปโดยธรรมชาติ
อย่างกรณีของหมอบีเนี่ยเวลามีคนติดต่อมาจะรับเคสนั้นเคสนี้เราพิจารณายังไงอะคะ
ก็แยกเป็นในประเทศกับต่างประเทศเลยในประเทศเนี่ยผมไม่เคยรับตังค์เลย
อ่า
ก็คือถ้าช่วยก็คือช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสิ้น
เป็นนโยบายของเราที่ตั้งไว้เลย
ใช่ใช่อันนี้ รับยังไงก็จะดูคือสมมติคนส่งเคสมาเราก็จะดูก่อนว่าอันนี้สมควรเข้าไปยุ่งเข้าไปช่วยไหมหรืออันนี้มันเป็นแค่ความเครียดวิตกกังวลของเขา
อืม
ก็บางทีอาจจะต้องปล่อยผ่านอย่างที่มาที่ร้านเนี่ยสมัยก่อนตอนที่เราเปิดแบบไม่มีเวลาปิดอ่ะ
อืม ค่ะ
คนก็มานั่งรอเนี่ยตีสามตีสี่ก็รอ
คนมีความทุกข์อ่ะบางทีมันเอาไม่ออกจริงๆนะ
ใช่
อืม
อย่างว่าก่อน
แล้วคนที่มาเนี่ยไม่ใช่ว่ามีตังค์หรือไม่มีตังค์นะตั้งแต่แบบไม่มีเลยตัว
ค่ะ
อื
เน่าๆมาอย่างเงี้ย
ม
ค่ะ
เขาก็มีความทุกข์เนาะ
อืม
ค่ะ
หรือคนที่เป็นอภิโคตรมหาเศรษฐี
อืม ก็
ในประเทศ
ก็มีความ
มีความทุกข์เท่ากันอืม
ต่างก็มา ใช่บางคนที่แบบ โอ้โหดังๆใหญ่โต มีชื่อเสียงหรือแบบรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงเขาก็มีความทุกข์ของเขาเรา
รวย
อืม
มองว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นได้กับ คนทุกคน
อืม
ไม่เกี่ยวกับยากดีมีจนอะไร
คุณก็เป็นคนดีมากเนาะ
ใช่ก็ได้บุญด้วยแหละแล้วก็ได้บารมีด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีบารมีคนก็ไม่เชื่อถือเนาะ
เออเนาะ อืม ใช่
อ่าฮะ
แม้แต่เราก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับแปลว่าถ้าคนต้องการอะไรที่แบบสูตรสำเร็จอยากขายที่ได้ช่วยเราเสกกันหน่อยปึ้งก็ขายที่ได้อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้
แล้วก็ เป็นไปไม่ได้
การทำบุญที่ดีที่สุดที่ที่ดีที่สุดที่ง่ายที่สุดสำหรับคนไม่มีตังค์เลยสักบาทนะหมอบีว่าทำยังไงบ้าง
ทำให้ใจสบาย
อืม
ถ้าใจเราสบายโลกโปร่งสบายเนี่ยนี่ดีที่สุดละ
เนี่ยแค่อยู่ที่ใจเหมือนนั่งสมาธิ
แค่นี้เลย
เริ่มจากเราก่อน
อืม
แล้วพอเราใจสบายเราก็จะไม่ไปคิดอกุศลกับคนอื่นเห็นบอกว่ามีเนี่ยอย่างนี้อย่างป้ายด้านหลังเราเห็นนะคะมี
หลังเลย
อ่าฮะ
ถวายกฐินสามสิบวัด
ใช่ครับ
นี่ร่วมสร้างโรงเรียนนาถะ
ครับด้วยความที่ปีนี้ครบรอบสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุ
อ่า
หลวงพ่อท่านก็เลยมีดำริว่าสามสิบปีท่านก็เลยไปช่วยสามสิบวัด
อ่า
เป็นสามสิบวัดที่อยู่รอบๆลพบุรีที่แบบเดือดร้อนเงินทุนไม่พอท่านก็เอาไปช่วยหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
และก็คือมีโรงเรียนที่จะเกิดขึ้นที่ท่านจะทำโรงเรียนให้กับเด็กๆน้องๆที่อยู่ในอะคาเดมี่ฟุตบอลท่านซึ่งเป็นเด็กชาวเขาบ้างที่แบบ
อ๋อ
ไม่มีทุนการศึกษาบ้างท่านก็จะสร้างโรงเรียนให้
โอ้ดีจังดวงบ้านเมืองเราประเทศไทยเราจะยังไงทิศทางเราพอจะมองออกไหมว่าอืมจะพ้นน้ำกันหรือยังจะหายใจเต็มที่ไหมหรือแม้กระทั่งโรคภัยพิบัติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ คือบอกตามตรงคือหนึ่งผมไม่ใช่หมอดูเพราะฉะนั้นผมไม่เคยทำนายทายทักที่ไหนเลยแค่เล่าที่มาที่ไปเหตุปัจจัยให้ฟัง
อ่า อืม ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีผมก็เล่าบอกว่าเดี๋ยวช่วงปีนี้ช่วงกลางปีน้ำมันจะเยอะ
อืม
ไม่ได้ทำนายนะดูศึกษาจากกรมอุตุเอา
เยอะจริงเออ
อ่า
<laughs> แต่ปีนี้ฝนเยอะจริง
อ่า
มันเยอะแต่ว่าถ้าเราควบคุมไม่ดีจัดการไม่ดีอ่ะพอปลายปีหรือว่าต้นปีเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแห้ง
อืม
คือถ้าเราบริหารจัดการน้ำไม่ดีอ่ะเพราะว่าตอนนี้วิกฤตคือมันเกิดขึ้นทั้งโลกแล้วเราบอกว่าเราจะแก้ไขได้ยังไงแก้ไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
อ่า
มันพังไปแล้วอ่ะก็เราทำลายจนหมดแล้วเราได้แต่พยายามพยายามป้องกันแล้วก็
พยุง
รักษาสิ่งที่มันมีให้ดีที่สุดการอนุรักษ์บางทีมันไม่ใช่แค่ปลูกใหม่นะ
ที่เหลือไว้
ค่ะ
มันแค่ว่าอย่าทำลายเพิ่ม
อืม
น้ำท่วมในกรุงเทพอ่ะจริงๆแล้วก็รู้อ่ะสมัยก่อนคลองเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเราเรียกว่าเป็นเวนิสตะวันออกเราก็ถมหมดเลย
อืม
แล้ว
แล้วมันจะไปไหนอ่ะเราบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีคิดว่าภายในปีเดียวมันจะฟื้นได้เหรอครับ
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
อย่างแต่ก่อนตอนที่มันแย่มากๆช่วงแบบต้มยำกุ้งเงี้ยใช้เวลา
ค่ะ
สามสี่ ปีกว่าจะฟื้นนะเงินเฟ้อเท่าไหร่
เครียดเครียด
ไปเรื่อยๆครับ
เราต้องมีกำลัง
ครับ
แล้วก็เดินหน้าต่อไป
อืม
ใช่
ลุย
อืม
ใช่
เนาะอย่าเพิ่งท้อ
ครับ
อืม
แล้วก็มีสติถูกไหมฮะ
อือหือ หนูทำได้ทุกคนก็ทำได้ <laughs> ก็ดีใจที่ได้ปลดล็อกบางอย่างที่เรางมงายในทางที่แบบมันไม่สร้างสรรค์อะพี่ยอมรับนะบางครั้งพี่ก็ตอนนั้นพี่กลัวผีอะไรต่ออะไรเวลาคนเราจิตตกๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะ
อืม
แต่ตอนนี้มันคืออยู่ที่ตัวตัวเราเราทำดีสิทำดีสิทำดีทำดีนี่มากที่สุดวันนี้ก็ต้องฝากร้านนาถะมีสอง
ล้วนๆเลยนะเออ
สองสาขาก็
สาขา
มี
ค่ะ
มีตรงนี้คือประชาชื่น
ที่ ประชาชื่นค่ะ
อ่าที่อยู่ตรงซอยเดียวกันกับสน.ประชาชื่น
ค่ะทุกคนก็แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนดื่มกาแฟดื่มน้ำขนมทำบุญ
นะ แล้วมาทำบุญอะไรกันได้นะคะก็ขอบคุณเสื้อผ้าจาก
ใช่
Tory Burch ค่ะ
วันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ ติดตามรายการ The Queen ตัวแม่ sharing ได้นะคะ ทางช่อง AmarinTV HD สามสิบสี่ นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แล้วก็ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ The Queen underscore guts นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
Amarin Tiwi.